สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 นะคะ Dberich แปลว่าช่องที่จะพาให้ทุกคนรวยนะคะ ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีนะคะ ห้องรวย 10 ประจำวันอังคารที่ 13 เดือน 10 พ.ศ. 63 นะคะ สูตรของแอดสามารถใช้ได้กับทุกห้องนะคะ แต่ว่าแต่ละห้องก็ออกเลขไม่เหมือนกัน แล้วก็ต้องมาเช็คสูตรก่อนว่าสูตรไหนกำลังเดินกำลังเข้ากำลังหลุดอยู่นะคะ สูตรของแอดมีอยู่ด้วยกัน 11 สูตร 12 สูตรด้วยกันนะคะไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆสูตรใหม่ๆในแต่ละวันนะคะ สามารถดูวิดีโอย้อนหลังคลิปย้อนหลังได้นะคะว่าแต่ละสูตรใช้อะไรละบวกกัน เพราะว่าแต่ละสูตรก็จะใช้หลักในการบวกไม่เหมือนกันนะคะ สูตรที่จะแนะนำในรอบที่ 18 จนถึงรอบที่ 27 นะคะ ตอนนี้รอบต่อไปก็คือรอบที่ 28 กำลังรอลุ้นอยู่ ก็เป็นห้องรวยนะคะ สูตรที่ 8 ก็จะใช้ 3 2 ตัวล่างนะคะ 2 ตัวล่างหลักหน่วยบวก 2 ตัวล่างหลัก 10 ก็คือเอา 2 ตัวล่างมาบวกกันนะคะ แถวนี้เป็นรอบของยี่กีนะคะ 1 วันมี 88 รอบ รอบละห่างกัน 15 นาทีนะคะ แล้วก็ 3 ตัวนี้เป็น 3 ตัวบน 2 ตัวนี้เป็น 2 ตัวล่าง แล้วก็แถวนี้เป็นแถวที่แอดทำขึ้นมานะคะ สูตรที่ 8 ก็จะใช้ 2 ตัวล่างบวกกันหลักหน่วยบวกหลัก 10นะคะ รอบที่ 17 ออก 4 5 2 3 9 นะคะ ช่วงแรกเราเช็คสูตรก่อนว่ามันเข้าที่หลักไหนนะคะ ซึ่งสูตรที่ 8 เข้าติดต่อกันแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 รอบแล้วนะคะ ห้องรวยเข้าติดกัน 10 รอบแล้วนะคะ รอบที่ 28 นี้ก็รอลุ้นอยู่ว่าจะเข้าเป็นติดกันรอบที่ 11 หรือเปล่านะคะ รอลุ้นอยู่ ก็สูตรที่ 8 นะคะ รอบที่ 18 ออก 4 5 5 2 7 เอารอบที่ 17 มาคำนวณนะคะ3บวก9หรือ9บวก3เท่ากับ 12 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ2นะเพิ่มเป็น 3 4 5 6 รอบที่ 18 ออก 4 5 5 2 7 2 เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้ 5 เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้ 7 เข้าไหมคะ ไม่เข้า รอบที่ 19 เอารอบที่ 18 มาคำนวณนะคะ 2 ตัวล่างบวกกันเลย2บวก7เท่ากับ 9 แล้วก็นับเพิ่มเป็น 0 1 2 3รอบที่ 19 ออก 9 7 3 0 9 7 เข้าไหมคะ ไม่เข้า 3 เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทางการวิ่งของเลข 0 เข้าไหมคะ เข้า 9 เข้าไหมคะ เข้า ตอนนี้มี 2 หลักที่เป็นสีแดงนะคะเพื่อความชัวร์อีกสักรอบรอบที่ 20 เอารอบที่ 19 มาคำนวณ0บวก9ได้ 9 นับเพิ่มเป็น 0 1 2 3 รอบที่ 20 ออก 8 1 8 9 7 1 เข้าไหมคะ เข้า8 เข้าไหมคะ ไม่เข้าหลุดแล้ว 9 เข้าไหมคะ เข้า 7 เข้าไหมคะ ไม่เข้าเข้าติดที่ 2 ตัวล่างรูดหน้า ทีนี้เราก็ลงทุนที่ 2 ตัวล่างรูดหน้าได้เลยนะคะ ลงทุนยาวเลยเป็นถึงตรงนี้เลยนะคะเอารอบที่ 27 เลยนะคะ รอบที่ 27 เอารอบที่ 28 เอารอบที่ 27 มาคำนวณนะคะ 2 ตัวล่างบวกกัน เท่ากับ 8 นะ เพิ่มเป็น 8 แล้วก็ 9 0 1 2 รอลุ้นรอบที่ 28 นะคะว่ามันจะออกตัวไหน เราลงทุนที่ 2 ตัวล่างรูดหน้านะคะ ก็รูด 5 ตัวคือรูด ก็คือไปที่กำหนดเลขเองไปที่ 2 ตัวล่าง แล้วก็รูดหน้านะคะระบุตัวเลขระบุเลข 8 เลข 9 เลข 0 เลข 1 เลข 2 5 ตัวนี้จะเป็นจำนวน 50 ตัวนะคะ เพราะว่าเราเล่นสายรูดเนาะก็จะเป็น 50 ตัว ถ้าลงทุนตัวละ 1 บาทนะคะ ก็จะได้ ก็ยี่กีจะให้ 1 บาทนะคะ เราลงทุน 1 บาทจะให้ 90 บางตัวก็ 92 นะคะ แล้วแต่ตัว แล้วเอามาตรฐานเลยก็คือตัวละ 90 บาท ทีนี้ทุนเรา 50 บาทใช่ไหมคะ ก็เราได้ 90 ลบทุน 50 กำไรก็คือ 40 บาทนะคะ ถ้าลงทุนตัวละ 1 บาทนะคะ ถ้าลงทุนตัวละ 2 บาทก็กำไรก็จะเป็น 80 บาท แต่ทุนเราก็จะใช้ 100 บาทนะคะ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ